แจ้งข่าวดีคุณผู้ชมฟังด่วนเลยนะคะ แจกเงินอีกแล้วทั่วประเทศ สองพัน บาทให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ค่ะ รับเงินทันทีเลยค่ะ อนุมัติล่าสุดเลย เตรียมโอนเงินเข้าบัญชีแล้วเร็วๆนี้นะคะ ส่วนเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้Esan Zapจะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารจากการอนุมัติของทางครม.ค่ะ การจ่ายเงินและก็การจ่ายเงินในครั้งนี้นะคะ เป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหน และก็ต้องมีอายุเท่าไหร่ขึ้นไปถึงจะได้รับสิทธิ์ในการเยียวยาในรอบนี้ ที่สำคัญค่ะ กลุ่มนี้ทั่วประเทศเลยนะคะ รับเงินค่ะ และที่สำคัญค่ะ โอนตรงเข้าบัญชี และก็กรณีจ่ายเงินสดแล้ว ส่วนวันและเวลาในการจ่ายเงินเร็วๆนี้ทราบแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทั่วประเทศค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ก็ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับการแจกเงินเยียวยา สองพัน บาทต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ของน้องๆนักเรียนค่ะ ที่เป็นชั้นเตรียมอนุบาลหรือว่าอนุบาลนะคะ ที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ เรียกเงินนี้ว่าเยียวยาเด็กนักเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ซึ่งล่าสุดครม.ก็อนุมัติออกมาเรียบร้อยค่ะ ส่วนการจ่ายเงินคาดว่าจะมีการเริ่มทยอยจ่ายนะคะ ในปลายเดือนตุลาคมนี้ ส่วนรายละเอียดการรับเงินเดี๋ยวเราไปตามกันค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในส่วนของน้องๆนักเรียนนะคะ ที่เป็นเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล หรือว่ามีอายุตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไปนะคะ อยู่ระหว่างการจัดทำข้อมูลหรือว่ารายชื่อจำนวนนักเรียนนะคะ ในแต่ละระดับชั้นในปัจจุบันเพื่อนำเสนอให้ทางกระทรวงการคลังในลำดับต่อไป ส่วนการจ่ายเงินนะคะ ก็มีการแจ้งออกมาแล้วว่าน่าจะมีการทยอยจ่าย คือจ่ายได้ในปลายเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้รับเงินเยียวยาเด็กนักเรียน สองพัน บาทเนี่ยค่ะ ต่อเด็กหนึ่งคนอายุ สอง ขวบขึ้นไป คือถ้าหากใครที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ แล้วก็ส่งน้องๆเข้าไปเรียนนะคะ อายุ สอง ขวบขึ้นไป ก็ต้องอยู่ในรูปแบบดังนี้นะคะ คุณผู้ชมฟังดีๆ ถ้าหากเป็นส่วนของอบต.นะคะ จะได้รับทุกจังหวัดนะคะ ของน้องๆที่อยู่ในเขตการศึกษาในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ถ้าหากเป็นเทศบาลก็จะได้รับทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ แล้วก็เมืองพัทยาด้วย ส่วนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่จัดตั้งในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ถ้าหากมีความคืบหน้าชัดเจนอย่างไรจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง เพราะว่าศูนย์เอกชนคาดว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นคนที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือเขาอนุมัติในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ถ้าหากเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเอกชนนะคะ คาดว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดของการจ่ายเงินนะคะ ก็มีอายุตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไป อยู่ในระบบบันทึกข้อมูลของนักเรียนนะคะ ภายใน สอง กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ และก็ผู้ปกครองค่ะ แจ้งประชาสัมพันธ์ไปนะคะ เตรียมรอแจ้งเอกสารแล้วก็กำหนดวันเวลาในการจ่ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็กำลังเร่งส่งเรื่องให้กับทางกระทรวงการคลัง น่าจะมีการจ่ายเงินแล้วก็ทยอยการจ่ายเร็วสุดนะคะ ปลายเดือนตุลาคมนี้ยินดีกับผู้ปกครองทุกๆท่านแล้วก็น้องๆในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยค่ะ เอาละค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝาก หากชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะ